สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับมิมคิมิไมค่ะทุกคนคะวันนี้มิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ รีแอคชั่นที่มิมจะทำวันนี้นะคะก็คือมีเอ่อเม้นของเพื่อนขอ request ให้ reaction คลิปนี้นะคะกับคลิปของน้อง MimiLee หลีจื่อถิงค่ะทุกคนเป็นคลิปที่น้องมี่นะคะไปขึ้นแสดงในรายการ The Treasured Voice ค่ะทุกคน ก็คือน้องได้ขึ้น stage เนี้ยตั้งแต่เมษาปีที่แล้วนะคะแล้วก็มิมก็ได้ดูการแสดง stage นี้แล้วนะคือ stage นี้บอกเลยว่า เสียงสวรรค์จริงๆทุกคน stage นี้นะคะน้องมี่ขึ้นร่วมแสดงกับหูเซียค่ะในเพลงอีฮั่นหรือที่แปลว่าเสียใจ คือชื่อเพลงก็คือแบบว่า เป็นความรักที่ คือเป็นการเสียสละความรักของตัวเองเพื่อให้คนรัก ไปสู่หนทางที่ดีกว่านะคะ คือเพลงนี้บอกเลยว่าด้วยเสียงของทั้งคู่อ่ะมันดึงอารมณ์เพลงออกมาได้ เยอะมากๆจริงๆทุกคนโอเคถ้างั้นเราไม่พูดเยอะแล้วเรามาเริ่มรับชมกันเลยค่ะ เริ่ม ตอนนั้นมิมี่ยังผมแบบว่าน้ำตาลแดงๆอยู่นะคะ คือเพลงนี้บอกเลยว่า ดีมากแล้วก็ติด top ด้วยนะหลังจาก ที่คลิปปล่อยออกมานะคะ
与其让你在我怀中枯萎，宁愿你犯错后悔，让你飞向梦中的世界，留我独自伤悲。
หูเซียคือเสียงดีมากทุกคน
与其让你在我爱中憔悴，宁愿你受伤流泪。
ไม่รู้ดิเสียงน้องมันมีความแบบว่าเป็นเสียงสวยที่แบบเสียงก้องก้องอ่ะทุกคน
莫非要你尝尽了苦悲，才懂真情可贵？
ฟังอีกรอบยังขนลุกอีกแล้วอะ
别再说是谁的错，让一切成灰。
สายสายตาสื่ออารมณ์นะคะ
除非放下心中的负累，一切难以挽回。
你总爱让往事跟随，把过去
เสียงหูเซียก็นุ่มทุกคน
白费。你总以为要体会人生，就要多爱几回。
เสียงประสานคู่นี้ก็ดี
与其让你在我怀中枯萎，宁愿犯错后
宁愿你犯错后悔，
让你飞向梦中的世界，留我独自伤悲。
独自伤悲。
与其让你在我爱中憔悴，宁愿你受伤流泪。
อื้อหือ
莫非要你尝尽了苦悲，才懂真情可贵？
ท่อนนี้คือแบบ
是谁的错？
不在乎是谁的错，
早已经难以挽
早已经难以挽回。
就让这一切成灰。
我愿意孤独沉睡，一个人等待天黑。
อื้อหือ ร้องแบบทำนองแบบ ทำนองเพลงเบาๆแล้วเสียงน้องแบบชัดๆอะดีมาก เสียงปลาโลมาก็ว่าทุกคน
与其让你在我怀中枯萎，宁愿你受伤流泪。你飞向梦中的世界，
แล้วเวทีก็คือเป็นรูปนาฬิกา
留我独自伤悲，与其让你在我爱中憔悴，宁愿你受伤流泪。
โอ้ย
莫非要你尝尽了苦悲，才懂真情可贵？才懂我最珍贵。
อื้อหือ โหการเล่นเสียงอ่ะคือแบบ อื้อหือ ดีมากแบบ เสียงทั้งคู่คือดีมากแล้วเสียงนี่ตอนเล่นเสียงอะทุกคน ที่แบบว่าจะค่อยๆไล่อะไล่โน้ตอะ ดีมากมากเลยแบบเก่งมากเก่งมากแล้วก็แบบตอนขึ้นเสียงสูงที่เป็นแบบว่า เสียงไฮโน้ตที่แบบ อื้อหือสูงปี๊ดปี๊ดแบบปาโลมาทุกคนแบบ ฟังแล้วคือขนลุกมากเลยเห็นไหมเอ่ย ยังลุกอยู่เลยนะ แบบดีมากฟังกี่รอบกี่รอบก็คือขนลุก ชันทุกคนจริงจัง แล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกคน รอติดตามกับน้องมิมี่ในงานดากอนทีวีพรุ่งนี้นะคะ ใช่พรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ งานจะเริ่มตอนทุ่มครึ่งนะคะ ก็รอติดตามน้องมิมี่กันด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ reaction คลิปนี้ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
祝大家新年快乐，身体健康，万事如意，恭喜发财，好运滚滚来。